ນີ້ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ວິທີເຕີມເກມ Mobile Legends ง่ายๆเนาะ ตอนนี้เพชร ไอ พี เขาเนาะ เพชร ไอ พี ก็เป็น หกสิบเจ็ด เพชรเนาะ เพอ ไอ พี เติมราคา สิบสี่พัน หกสิบ เพชร แล้วก็โบนัสอีกเจ็ดเพชรเนาะ นี่ก็ง่ายๆทุกคน วิธีเติมเกมเนาะ เฮาก็มารับนี่เนาะทุกคน ของขวัญบ่ทุกคน ของขวัญเติมเกมบ่อ่า เดี๋ยวพี่ก็จะรับตัวนี้ทุกคนเนาะปึ๊บ อ่าให้ทุกคน รับฟรีทุกคนเติมเกมเนาะ
The night sky tells all.
อ่า รับ ฟรีเลยทุกคน อ่ารับเลยทุกคน ของขวัญเติมเกมเนาะ เรียบร้อยทุกคน นี่เนาะ มีหยังนี่ทุกคน รับหยังนี่ เป็นโบนัสทุกคน นี่โบนัสทุกคนเติมเกมเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ วิธีเติมเกมโมบายก็ง่ายๆครับเนาะ ไอพี่มาสอนก็เข้าใจง่ายเนาะ ถ้าน้องๆเติมบ่เป็นน้องๆก็เบิ่งช้าๆเด้อ เบิ่งช้าๆปั่นกลับคืนเนาะ แบบที่ไอพี่สอนเนาะคนเนาะ ฮัลโหล สวัสดีมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง PP GAME เด้อ สบายดีเนาะทุกคนเด้อ มาทุกคน มื้อนี้พี่กะอยู่ในเกม Mobile Legends ทุกคน อ่า เนื่องจากมีน้องหลายคนขอมาหลายเนาะ ไอพี่สอนเติมเกมโมบายผ่านบัตรละห้าผ่านบัตรละเก้าแน่ เติมบ่เป็นเติมแบบใดมาทุกคน มื้อนี้พี่กะจะมาจัดให้ตามคำขอเนาะ อ่า ก่อนอื่นให้น้องขอหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทุกคนเด้อ บอกเลยว่าคลิปนี้สอนง่ายเข้าใจง่ายครับเนาะ เติมผ่านบัตรละเก้าบัตรละห้าง่ายเนาะ เติมเพชรไปเลยทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคน ตอนนี้อ่าไอพี่ก็โหลดเกม Mobile Legends มาใหม่เนาะ ตอนนี้เพชรไอพี่ก็มีอยู่ศูนย์เพชรทุกคน ทุกคนสังสังเกตเบิ่งเพชรไอพี่เนาะ ตอนนี้เพชรไอพี่มีอยู่ศูนย์เพชรเด้อ นี่บ่มีจักเพชรแน่เนาะ ก่อนทุกคนสิเติมเกมทุกคนก็สังเกตเบื้องซ้ายมือทุกคนเด้อ ให้ทุกคนกดเข้าเบื้องซ้ายมือเด้อ กดเข้าไปปึ๊บคน อ่า นี่ทุกคน ให้ทุกคนมาเอา ไอ ดี บนนี้เด้อคนเด้อ ตรงเขียนว่า ไอ ดี คนเด้อ เจ้าต้องจื่อเด้อคนเด้อ จื่อหรือว่าจดเอาก็ได้คนจดเอาก็ได้เด้อ ถ้าเจ้าถ้าเจ้าบ่จื่อเนาะจดไว้เนาะ อ่า เมื่อทุกคนจด ไอ ดี แล้วให้ทุกคนออกเกมก่อนนะคนเนาะ อ่า อ่า ปิดเกมออกไปปึ๊บประมาณนี้คนเนาะ อ่า เมื่อทุกคนปิดเกมแล้วให้ทุกคนมาเช็กเบิ่งเงินเด้อ ให้ทุกคนกดเข้าบ่อนเติมเงินเนาะ ให้เจ้ามาเช็กเบิ่งเงินก่อนว่าเจ้าสิเติมราคาใด จะเติมบัตรเข้าแล้วบ่ทุกคน เนื่องจากไอพี่ก็เติมบัตร อ่า สิบสี่พันแล้วเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้เงินไอพี่ก็มียอดเงินมีอยู่ สิบสี่พันหกร้อยสี่สิบห้ากีบเนาะ กดปิดไปปึ๊บ อ่า ทุกคน แล้วเรามาเข้านี่เลยทุกคน มาเข้า Google เด้อทุกคนเด้อ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า อ่า เมื่อทุกคนเข้ามาหน้านี้บ่อนค้นหาคนกดเข้าไปปึ๊บ อ่า ให้ทุกคนพิมพ์ว่าเติมเกมเนาะ เป็นภาษาลาว ภาษาไทยก็ได้เนาะ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า พี่ก็เติมเป็นภาษาลาวเนาะ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนเลือกเอานี่เลยทุกคนเด้อ เติมเกม Mobile Legends ทุกคนเนาะ อ่า นี่เนาะ แล้วก็ Coda Shop ทุกคนเนาะ กดเข้าไปปึ๊บ ตัวที่สองคนเนาะ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า มันก็สิข้ามมานี่คนเนาะ อ่า มันก็สิข้ามมาไหนคนเนาะ นี่เลย นี่เลยทุกคน นี่เลยเนาะ อ่า หนึ่งทุกคนเนาะ ใส่รหัส ไอ ดี ผู้ใช้คนเนาะ รหัส ไอ ดี คือรหัส ไอ ดี ในเกมที่พี่บอกน้องๆจดไว้เนาะ นี่เลยสองก็คือน้องๆเลือกเพชรจะเติมราคาใดเนาะ ก็มีหกเพชร หกเพชร และก็นี่เลยทุกคน หกเพชร สิบห้าเพชร สามสิบเพชร สี่สิบแปดเพชร หกสิบ หกสิบเพชร แล้วก็บวกโบนัสอีกเจ็ดเพชรเนาะ อ่า นี่เลยทุกคนเนาะ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งให้น้องๆใส่ ไอ ดี เด้อ ขั้นตอนที่หนึ่งให้น้องใส่ ไอ ดี เนาะ ไอ ดี ไอ ดี ตัวไอพี่บอกไว้จะไปจดเอาเนาะ ไอพี่ก็จื่อเนาะ ไอพี่เก้าศูนย์ ไอ ดี พี่ก็ห้าศูนย์เนาะ อ่า สองหนึ่ง ແລ້ວກະສາມເຈັດແປດ ອ່າ ແລ້ວກະຕົວທີສອງກໍຄືນີ້ເລີຍທຸกคน ຕົວທີສອງ ไอ ดี เนาะ จะต้องใส่ตัวที่สองนำทุกคนเนาะ ไอ ดี คือ หนึ่งสอง หนึ่งสองห้าแปดสอง อ่า ทุกคนใส่เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นคน อ่า มันนี่เนาะ ไอ ดี นั้นมันมี ไอ ดี สองບ່ອນเด้อคนเด้อ ทุกคนต้องใส่ตัวที่หนึ่งแล้วก็พวกวงกลมเนาะ วงกลมก็คือหยังนี่ ไอ ดี นี่คนเนาะ ให้พี่กลับมาเบิ่งทุกคนเนาะ นี่เนาะ มันมี อ่า นี่ทุกคนเห็นบ่ มันมี อ่า ไอ ดี แล้วก็วงกลมตัวที่สองก่อนนี่วงกลมมันเลยทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ จะต้องจื่อ จื่อแล้วก็ใส่ให้มันถูกก่อนเนาะ อ่า หมายคนเนาะ อ่า เมื่อทุกคนใส่ ไอ ดี ตัวที่หนึ่งแล้ว ทุกคนเลื่อนลงมาลุ่มเลยคนเด้อ เลื่อนลงมาลุ่มเนาะ ปึ๊บเนาะ ทุกคนก็เลือกราคาเลย จะเติมราคาใด นี่เลย พี่ก็จะเติมโตหกสิบ หกสิบเพชรก็เนาะ หกสิบเพชรกับโบนัสเจ็ดเพชรเนาะ เราก็กดติ๊กถือมันขึ้นเครื่องหมายสีฟ้าเลยทุกคนเด้อ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นราคา สิบสี่พันนะทุกคนเนาะ ราคา สิบสี่พันเนาะ พี่ก็ติ๊กถึงเนาะ อ่า มันก็จะมีชำระ ชำระผ่านบัตรเติมเงิน Unitel ผ่านบัตรลาวเทเลคอม หรือบัตรหลักห้าก็เนาะ หรือว่าบัตรวีซ่าเนาะ พี่ก็เติมผ่านบัตร เราก็ติ๊กผ่านบัตรทุกคนเนาะ ปึ๊บ อ่า ตัวที่สามให้มันกดเครื่องหมายชำระแบบนี้ทุกคนเด้อ ติ๊กถูกแบบนี้เนาะ อ่า ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ให้ทุกคนใส่ Gmail เด้อ ไอ พี ก็ใส่ Gmail พี่เนาะ ไอ จี แล้วก็เจ็ดเก้าเก้า อ่า G C O M อ่า ทุกคน เมื่อทุกคนใส่ Gmail แล้วให้ทุกคนติ๊กคำว่า อ่า โดยเฉพาะส่ง Gmail อ่า ข่าวสารเขาเนาะ อ่า นี่เลย Gmail ที่พี่วงไอพี่จะมาร์คสีฟ้าเป็นเขาเนาะ อ่า ถ้าทุกคนบ่มี Gmail ทุกคนก็เอา Gmail ไอพี่ไปใส่ได้เด้อ แต่ว่าสำคัญก็คือให้น้องๆเอา Gmail ทุกคนเองอะจะดีสุดเนาะเนาะ อ่า เมื่อเราใส่แล้วเรากดซื้อตอนนี้กดเข้าไปปึ๊บทุกคน อ่า ทุกคน อ่า มันก็สิถามว่าชื่อตัวละครในเกม พี พี Game LA ถูกบ่นี่ก็ถูกทุกคนเนาะของ ไอ พี เนาะ แล้วก็ ไอ ดี ทุกคน ไอ ดี นี่นี่ก็ถูกแล้วเนาะ แล้วก็ราคาเงินนี่คือ สิบสี่พัน กีบผ่าน Unitel เนาะ อ่า เมื่อทุกคนกดสอบถูกต้องแล้วทุกคนกดยืนยันแล้วทำการชำระทุกคนกดเข้าไปปึ๊บ อ่า ทุกคนนี่เนาะ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน อ่า แล้วมันก็จะให้ป้อนเบอร์โทรศัพท์เนาะ เบอร์โทรศัพท์ก็คือ เบอร์โทรศัพท์คือหยัง เบอร์โทรศัพท์ก็คือที่เรามันจะชำระผ่านเงินเขาเนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นี่คือเบอร์ ไอ พี เนาะ จะต้องใส่เบอร์ตัวเองเนาะ เราเมื่อเราใส่เบอร์แล้วเรากดจื่อข้อยติ๊กถูกปึ๊บ อ่า เรากดสืบต่อกดเข้าไปทุกคนปึ๊บ อ่า ทุกคน อ่า มันก็จะส่งรหัสหกตัวเลขเขาเนาะ นี่เนาะ รหัสส่งมาแล้วเขาเนาะ รหัสก็คือ แปดห้าเขาเนาะ แปดห้าสองห้า เดี๋ยวเบิ่งใหม่คน แปดห้าสองห้า อ่า นี่เนาะทุกคน แปดห้าสองห้าสองเจ็ดคนเนาะ อ่า เราก็ใส่สองเจ็ดปึ๊บ แปดห้าสองห้าสองเจ็ด ทุกคน อ่า นี่ก็ถือคนเนาะ มันก็ยืนยันอัตโนมัติเลยเนาะ นี่เลยทุกคน นี่ทุกคน go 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 เรียบร้อยทุกคน นี่ทุกคน นี่เนาะ มันก็จะส่งรหัสมาทางข้อความทุกคนเนาะ เนี่ยกดเข้าไปเบิ่งเลยทุกคนเนาะ ปึ๊บ อ่า นี่ทุกคน การสั่งซื้อของท่านสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ราคา สิบสี่พัน กีบเนาะ นี่ก็ถือเนาะ นี่ก็คือ ไอ ดี มันส่งมาเขาเนาะ นี่เนาะ ตัวโคด้าช็อปเขาส่งมาว่าเฮา เฮาเติมเรียบร้อยเขาเนาะ อ่า เมื่อมันบอกว่าสำเร็จแล้ว เฮาก็เข้าไปเบิ่งในเกมมาทุกคน เดี๋ยวพี่จะปัดเกมทิ้งเลย มันจะเข้าใหม่เนาะ ปึ๊บ อ่า ทุกคน เข้าเบิ่งในเกมเลยว่าได้บ่ทุกคน บอกเลยว่า หกสิบ เพชรกับโบนัสอีกเจ็ดเพชรครับเนาะ ถ้าได้ก็ง่ายๆเนาะ วิธีเติมเกม Mobile Legends เนาะ ไอพีมาสอนเข้าใจง่ายเลย นี่ครับทุกคน วิธีเติมเกม Mobile Legends ง่ายๆเนาะ ตอนนี้เพชรไอพีเขาเนาะ เพชรไอพีก็เป็น หกสิบเจ็ด เพชรเนาะ พอไอพีเติมราคา สิบสี่พัน หกสิบ เพชร แล้วก็โบนัสอีกเจ็ดเพชรเนาะ นี่ก็ง่ายๆทุกคน วิธีเติมเกมเนาะ เฮาก็มารับนี่เนาะทุกคน ของขวัญบ่ทุกคน ของขวัญเติมเกมบ่ อ่า เดี๋ยวพี่ก็จะรับตัวนี้ทุกคนเนาะ ปึ๊บ อ่า นี่ทุกคน รับฟรีทุกคน เติมเกมเนาะ
The night sky tells all.
อ่า รับ ฟรีทุกคน ก็รับเลยทุกคน ของขวัญเติมเกมเนาะ เรียบร้อยทุกคน นี่เนาะ มีหยังนี่ทุกคน รับหยังนี่ เป็นโบนัสทุกคน นี่โบนัสทุกคน เติมเกมเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ วิธีเติมเกมโมบายก็ง่ายๆครับเนาะ ไอพี่มาสอนก็เข้าใจง่ายเนาะ ถ้าน้องๆเติมบ่เป็นน้องๆก็เบิ่งช้าๆเด้อ เบิ่งช้าๆปั่นกลับคืนเนาะ แบบที่ไอพี่สอนเนาะคนเนาะ เจ้าก็เบิ่งช้าๆทุกคน เอ้า อันนี้แหละครับทุกคน อืม ฮีโร่หลายทุกคน เฮาก็รับอีกทุกคน นักมวยทุกคน สองมือทุกคน รับฟรี เนาะ
No one can escape my iron fist.
นี่ทุกคน เติมเกม ก็อันนี้มันเป็นของขวัญรางวัลบ่แม่นบ่เกี่ยวกับเติมเกมเนาะเนาะ โอเคก็รับทุกคนเนาะ อ่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนเด้อ แล้วก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปทุกคนเด้อ แล้วก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ถ้าอยากให้พี่สอนหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อ ถ้าให้พี่รู้ก็พี่จะมาสอนเด้อคนเด้อ